ออกแต่เช้า ออกคอกแต่เช้าตรู่เลย แดดแจ่มเลย แดดเลย บ่มีบดมื้อนี้ ไปลูกไป ไป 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 หมู่ลงไปฮอดป่าแตงแล้ว นางงามนี่เชยชาย เชยชาประจำ นางงามประจำคอก นางงามประจำคอก ไปเล่นน้ำกินตม ฮ้อนแต่เช้า ออกหากินป่าแตง กินหญ้าเสร็จแล้วก็เข้าคอกเด้อ แล้วก็ไปลงน้ำเด้อจ้า อย่าพากันย่างหลาย รวย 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 หญ้าอยู่ในป่าแตง แตงทุลิน หญ้าก็หลายหลาย ควายก็บ่อยากอยู่ มันอยากดาลาม ว่าควายอีหยังล่ะ ควายบ่อึดบ่อยาก ว่าหันควายตายแล้ว บัดนี้ควายบ่อึดบ่อยาก อย่าเฮ็ดกัน อย่าเฮ็ดกัน อย่ากวนกัน ลงน้ำเด้อ กินหญ้าแล้ว ฟ้าวสนใจกิน ฟ้าวสนใจกิน มา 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 เข้าฮ่มมา เที่ยงแล้ว เที่ยงแล้ว มาเข้าฮ่ม มาเข้าฮ่ม ฮ้อนแดด ฮ้อนแดดเด้อ มันร้อน มันร้อน มาเด้อ มาเด้อ เข้าฮ่มเด้อ ตั้งหน้าสิพากันมาเข้าฮ่มแล้ว นอนเด้อ นอนเด้อ เที่ยงแล้ว เที่ยงแล้วจ้า พากันนอนพักผ่อนนะจ้า ได้ท้อง นอนแล้ว ท้อง ชบา หนูชื่อชบาค่ะ นอนพักผ่อนได้แล้ว พักผ่อนได้แล้วลูก เที่ยงแล้ว ใบหยกเดือนนี้เป็นสีนี้ สีนี้บ่สวยปานสีเดือนว่างหั้น จะออกผิวดำ ผิวดำ เป็นดำดำ เพิ่นจะออกดำ เดือนนี้ ก็ตัวพี่ๆ อ้วนๆ ไก่ตากปีกแล้ว ฝนจะตกแล้วค่ะ ทำนาอีกแล้ว ไป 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 ลงน้ำ ค่ำแล้ว ค่ำแล้ว เร็ว ไปลูก ไป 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 ค่ำแล้ว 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 ลงน้ำ เร็ว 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 ไปเร็ว เร็ว ไปลูก ไป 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 แม่ ไป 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 ดอกอ้อ ดอกอ้อ ดอกเหมย ไป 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 ลงน้ำ ลงน้ำลูก ไป